ครับ วันนี้เราก็มารีวิววิธีอาบน้ำให้มาริโมนะครับ นี่ นี่นะครับมาริโมของเรา สี่ตัวครับ ถูก่อนอื่นเลยเอามาริโมวางไว้บนมือครับ แล้วก็เอาน้ำใส่นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ถูครับ เบาๆนะครับ ถ้ามีจุดสีเหลืองตรงไหนหรือสีน้ำตาลนะครับ ให้ลูบออกนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่าของเรามันไม่มีนะครับ ถูไปเรื่อยแล้วก็จนกว่ามันจะกลมนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันไม่กลมก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาใส่น้ำเกลือไว้ สองสามคืนนะครับ แล้วค่อยขึ้นมาปั้นใหม่ครับ ปั้นของผมเนี่ยปั้นทุกวันเลยนะครับ ถึงกลม แต่ก่อนเขาเอามาเขาจะ ดึงจากตัวใหญ่มานะครับ บางคน ผมก็เลยแยกกันออกมาแล้วครับ แล้วก็มาปั้น เขาบอกวิธีอย่างนี้ครับ
เออ
เอามาปั้นไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับ อ่า วันนี้เราก็สิ้นสุดเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย